สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อยู่กับงานด่วนทั่วไทย by JOBBKK เช่นเคยนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยว่า น้องๆจบใหม่ที่สนใจงานด้าน Marketing ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะวันนี้เป็นประกาศรวมสายงาน Marketing สำหรับนักศึกษาจบใหม่ เปิดรับสมัครตั้งแต่วุฒิปวช ถึงป.ตรี รายได้สูงสุดถึง 30,000 บาทเลยทีเดียว จะมีตำแหน่งอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ 1. ASTON International รับสมัคร Social Media Admin ปฏิบัติงานนนทบุรี รายได้ 18,000 ถึง 19,000 บาท วุฒิป.ตรีค่ะ 2. บริษัท DNA Advertising จำกัด รับสมัครเจ้าหน้าที่การตลาด ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตพระโขนง รายได้ 15,000 บาทขึ้นไป วุฒิปวช ขึ้นไป 3. บริษัทไฮเออร์โปรเกรส จำกัด รับสมัครเจ้าหน้าที่โปรโมชั่น ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตบางกะปิ รายได้ 14,000 บาทขึ้นไป วุฒิปวส ขึ้นไป 4. Queen of Beauty สาขารังสิต รับสมัคร PR แบรนด์สกินแคร์ ปฏิบัติงานปทุมธานีธัญบุรี รายได้ 15,000 ถึง 25,000 บาท วุฒิป.ตรีถึงป.โท 5. บริษัทคาหมาจำกัดมหาชน รับสมัคร online marketing ปฏิบัติงานกรุงเทพ รายได้ 15,000 ถึง 20,000 บาท วุฒิป.ตรี 6. บริษัท Husky International Corporation จำกัด รับสมัคร Marketing Executive ปฏิบัติงานกรุงเทพ รายได้ 16,000 บาทขึ้นไป วุฒิป.ตรีขึ้นไป 7. Go Erawan Group Holding รับสมัคร Marketing Officer ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตสาทร รายได้ 16,000 ถึง 30,000 บาท วุฒิป.ตรีขึ้นไปค่ะ 8. บริษัทแอดโฟนจำกัด รับสมัคร online marketing ปฏิบัติงานกรุงเทพ รายได้ 15,000 ถึง 25,000 บาท วุฒิปวส ถึงป.โท 9. สำนักงานวิชาการรัฐศาสตร์ รับสมัคร online marketing ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตลาดพร้าว รายได้ 20,000 ถึง 25,000 บาท วุฒิปวส ถึงป.โทค่ะ และ 10. แสนรักอินโนเวชั่น รับสมัครแบรนด์ Data Analytics ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตบางเขน รายได้ 15,000 ถึง 25,000 บาท วุฒิป.ตรีถึงป.โทค่ะ ทุกท่านสามารถดูประกาศงานเพิ่มเติม และสมัครงานออนไลน์ได้ ตามลิงก์ที่แนบอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีเรซูเม่สมัครงาน สามารถสมัครกับ JOBBKK ได้ ตามลิงก์ที่แนบด้านล่างเช่นกัน ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการงานด่วน พร้อมสัมภาษณ์และเริ่มงานได้ทันที อย่าลืมกดปุ่มต้องการงานด่วนในหน้าเรซูเม่ที่คุณสมัครกับ JOBBKK ด้วยนะคะ เพราะหลังจากกดปุ่มนี้แล้ว เรซูเม่ของคุณจะมีสถานะต้องการงานด่วน ซึ่งจะทำให้ผู้ประกอบการเห็นถึงความพร้อมในการสัมภาษณ์และเริ่มงานได้ทันที ช่วยเพิ่มโอกาสให้คุณได้งานเร็วขึ้น เพราะจากสถิติแล้ว ผู้ประกอบการมีความต้องการผู้สมัครที่พร้อมสัมภาษณ์และพร้อมเริ่มงานได้ทันที สูงถึง95%เลยทีเดียวค่ะ แต่สถานะต้องการงานด่วนจะมีอายุ 7 วันเท่านั้น คุณสามารถกลับมากดสถานะต้องการงานด่วนได้อีกครั้ง หลังจากหมดอายุนะคะ สามารถติดตามงานด่วนทั่วไทย by JOBBKK ได้ทาง YouTube jobbkk.com ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ และถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ทาง Facebook Fanpage jobbkk.com หรือ Line Official @jobbkk.com อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ